หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
ลงไปแล้วด้วยแบบพอเรารู้ว่าขมำมันด้วยสัญชาตญาณเรากลัวจมูกก่อนอันดับแรกก็เลยเงยคางเอาไว้มันก็เลยเสยเข้าคางแล้วก็แบบ หมอเขาก็บอกว่าค่ะฉีกแล้วก็อักเสบก็ให้ล็อกเอาไว้ประมาณ 2-3 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาทำงานเราก็เอาออกแล้วก็พยายามแบบไม่หันไม่ใช้กล้ามเนื้อตรงนี้เยอะค่ะ
ปวดมากไหมครับตอนนี้
แล้ว
ค่อนข้างค่ะเพิ่งได้
อืม
3-4 วัน
ล้มนี่คือเป็นลมหรือว่าลื่นหรืออะไรฮะ
คือวิ่ง
ลื่นค่ะปวดท้องมากอยากวิ่งเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
แล้วพอล้มลงไปก็ยังไม่ออกเลยอีก2 วัน
อ๋อ
<laughs> ค่ะ อ่าฮะ
ก็คือไปหาหมอตอนหลังอีก 2 วันใช่ไหมครับ
ก็คือไป ไม่ใช่ค่ะพอล้มเสร็จก็ไปหาหมอก่อนแล้วก็ค่อยไปทำงานต่อค่ะ
อืมตอนนี้คุณหมอบอกว่ายังไงบ้างครับพี่หนิง
ก็จริงๆเขาอยากให้พักแหละแต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างมันก็จริงๆมันก็ไหวอ่ะก็คือโอเคเสร็จงานแล้วก็ล็อกเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม เออ มันกระทบกับงานเราไหมครับพี่หนิง
มันอาจจะรู้สึกหงุดหงิดตัวเล็กน้อยไม่ค่อยสบายตัวแล้วก็นิรินก็จะร้องให้อุ้มเขาก็ไม่เข้าใจว่ายังไงมันก็อาจจะแบบทรมานตรงนั้นแต่ว่าโดยอะไรหลายๆอย่างโอเคค่ะ
อืม เออ อ๋อ อืม คุณหมอแบบ
ต้องใส่อีกนานไหมครับ
ประมาณ3 อาทิตย์ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกเพื่อนๆหัวเราะขำตอนที่บอกว่าเราไม่ได้ห่วงคอ ห่วงจมูกก่อนอันดับแรกเลยตอนที่ล้มไป
ทุกคนขำหมดแล้วตอนแรกทุกคนไม่มีใครเชื่อว่าเจ็บจริงๆทุกคนเข้าใจว่าเป็นการ acting ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆก็เจ็บจริงๆแล้วทุกคนก็ขำว่าแบบพอตอนที่มันน็อกลงไปเนี่ยมันยังขยับตัวอะไรไม่ได้มันเหมือนคนโดนต่อยคางอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอแบบเริ่มมีสติก็ถามผู้จัดการบอกว่าจมูกฉันยังอยู่ดีหรือเปล่า
<chuckles> คือห่วงจมูกไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ ห่วงจมูกค่ะ
อันนี้ล้มที่บ้านเราเลยใช่ไหมครับ
ล้มที่ทำงานค่ะอ่าฮะ
อ๋อพี่หนิงครับแบบว่าหมอพี่หนิงฝืนหมออย่างเงี้ยมันกลัวจะแบบเกิดผลข้างเคียงอะไรอย่างงี้ไหม
ก็จริงๆก็คือก็ไม่ได้เรียกว่าฝืนนะคือหมอเขาก็แบบเวลาคนเจ็บอะตามหมอเขาก็จะอยากให้เราพักแต่เราก็รู้ว่าโอเคเราไหวแต่ว่าไอ้เรื่องฝืนเนี่ยในเรื่องของการใส่ไอ้ที่ดามคอไว้เนี่ยเราก็ไม่ฝืนพอเสร็จงานปุ๊บเราก็ใส่ทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆจะถอดออกไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าอย่างที่หมอบอกอะว่าไม่อยากให้ขยับไปขยับมามันจะยิ่งเดี๋ยวมีปัญหาระยะยาวค่ะ
เออ อืม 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 ได้ cancel งาน
พี่จินว่า พี่จินว่ายังไงบ้างครับ
เขาก็หัวเราะ <laughs> แล้วเขาก็หัวเราะเสร็จแล้วเขาก็เลี้ยงดูแลดูลูกแทนอีกวันหนึ่งก็ไปอุ้มไม่รู้อะไรผิดท่าก็คอเคล็ดไปเหมือน
เออ อ๋อ เป็น
เออเป็นเหมือน
กันก็คือ
ค่ะ
กันอีก
เป็นเหมือนกันค่ะแต่ของเขาไม่หนักค่ะ
อืม cancel งานไปเยอะไหมครับพี่หนิงเป็นแบบเนี้ยไม่มีเลย
ไม่มีค่ะไม่ได้ cancel งานเลยค่ะเพราะว่า
อืม
เสร็จจากโรงพยาบาลก็ไปอัดรายการให้พี่แม่แล้ววันรุ่งขึ้นก็อัดสมาคมเมียจ๋าเลยแล้วก็เนี่ยวันนี้ก็มาทำงานค่ะ
อืม อืม น้องนิรินรู้ไหมครับเหมือนว่าคุณแม่ป่วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใส่ไอ้นี่เอาไว้เขาไม่ชอบแล้วเขาก็จะดึงออกให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมตอนนี้
แล้วพี่จินมีดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมฮะเราตั้งแต่เราเจ็บคอมาเนี่ยฮะ
ก็ หนิงก็ให้เขาทำทุกอย่าง
แล้วเขาก็ตามเราตลอดเลยไหมครับ
<laughs> ให้เขาทำทุกอย่างก็ตามวันนี้ก็ตามมาดูค่ะค่ะ
อืมคอยดูแลเราใช่ไหมครับ
ค่ะ
เป็นทีของเราแล้วนะคะ
โอเค ค่ะ
เออตอนนี้เราก็คือใช้งานเขาได้ตลอดเลยใช่ไหมห้าง
เป็นทีของเราแล้ว
ก็อยู่ในช่วงโปรโมชั่นสามารถอ้อนสามีได้ทำไม่ไหวอย่างนู้นอย่างนี้เอานู่นให้หน่อยเอานี่ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เขาเอาใจไหมครับพี่หนิง
เขาเข้าใจแต่ปกติเขาก็ทำให้อยู่แล้วค่ะ
เออเรียกว่าตอนนี้ก็คือตัวติดกันเลยใช่ไหมครับ
ก็จริงๆก็ต้องตัวติดตลอดนะ
ต้องดูแล
อืมแต่เขาก็เยเออ
ห้ามตัวไม่ติดนะ ค่ะ
พี่กินแบบว่ามีแบบให้เราแบบทำอะไรให้ไหมแบบเราอยากกินอะไรอ้อน
คือจริงๆเขาบอกว่าเขาอยากให้พักพักเถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะพักยังไงอะคิวมันถูกออกมาแล้วแล้วก็ถูกวางไว้แล้วว่าจะต้องทำเราก็ไม่อยากให้ไปเสียคนอื่นเขาด้วยถามว่าเราไหวไหมเรายังไหวอยู่คือถ้าเราไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวเราจะพักเองค่ะ
อ๋อ
แล้วต้องมีเข้าไปเอ็กซเรย์อะไรต่อจากนี้ไหมฮะ
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้หมอนัดfollow อีกทีหนึ่งค่ะ
อืมแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงนะ
ไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงค่ะ
อืม โอ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เปล่าหนูเอาว่าจุกไม่ออกเออ
เห็นครับคอฉีกนะครับ
เมื่อกี้ติดพูดเลย เหมือนโดนกัน
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424